Rezshot พาไปดูก่อนเบรกทีมชาติ หงส์กำลังคึกเปิดศึกวิลล่า พรีเมียร์ลีกนัดที่ 4 ของฤดูกาลลิเวอร์พูลที่วันนี้ไร้กัปตันทีม จะเล่นในบ้านเจอของแข็งอย่างแอสตันวิลล่าซึ่งจะเตะกันคืนนี้เวลา 2 ทุ่มตรง Head to Head แม้ช่วงหลังจะเป็นลิเวอร์พูลที่สถิติโดยรวมเหนือกว่า แต่ก็ประมาทไม่ได้เพราะเล่นกับวิลล่าที่แอนฟิลด์ทีไรเยี่ยวเหนียวทุกที ก่อนอื่นมาเช็คสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกัน เริ่มจากลิเวอร์พูลของเราจะช่วยใช้งานตัวเจ็บเก่าๆ อย่างคอนเนอร์แบดลีย์ อีบูโกนาเต้ และเตียโกกาตาล่าที่เจ็บซ้ำ เช่นเดียวกับเฟอร์กิลฟานไดซึ่งโดนใบแดงจากเกมล่าสุด ไรอัน กราเวนเบิร์ชมิดฟิลด์ตัวใหม่ก็ลงทะเบียนไม่ทัน ทั้งหมดเจอกันใหม่หลังเบรกทีมชาติ ด้านวิลล่าทีมเยือน พวกเขาเจอปัญหาแข้งเจ็บยาวเป็นหางว่าวถึง 5 ราย ประกอบด้วยลีอันเดอร์เดนดองเกอร์ อเล็กซ์โมเรโน จาคอบแรมซี่ เอมิเลียโนบูเอนเดีย และไทโรนมิง ส่วนประตูมือหนึ่งอย่างเอมี่มาติเนสนั้นยังต้องรอเช็คฟิตจนถึงวินาทีสุดท้าย คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปมาในระบบเก่ง 3-2-2-3 อาริสันเบเกอร์เฝ้าเสา โจโกเมส โชเอลมาติฟ และแอนดรูโรเบิร์ตสันเป็น 3 เซนเตอร์ ขยับขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์ใช้วาตารุเอนโดกับเทนอาโนยืนต่ำคอยคุมจังหวะ โดยมีโดมินิกโซบอสไล อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ทำเกมสนับสนุน 3 ตัวรุกอย่างโมซาลา ลุยดีอาส และดาวินนูนเยสที่ค้ำเป็นหน้าเป้า ฝั่งแอสตันวิลล่าของกุนซืออูไนเอเมรี่มาในแผน 3-4-2-1 โรบินโอเซนเป็นผู้รักษาประตู 3 ปราการหลังตัวกลางใช้เอสลี่คอนซา ดิเอโกคาร์ลอส และเปาตอเลส บูบาก้ากามาล่ากับดักลาสลุยเป็นคู่มิดฟิลด์ขนาบข้างด้วยวิงแบ็กสองฝั่งอย่างแมตตี้แคสและลูก้าดีน โดยมีมุสซาดิอาบี จอห์นแม็กกิน สร้างสรรค์โอกาสให้ศูนย์หน้าตัวจบอย่างโอลี่วัตกิน ว่ากันถึงรูปเกมสกอร์ที่คาด วันนี้ต่างฝ่ายต่างก็ขาดตัวหลักไปพอสมควร โดยเฉพาะแอสตันวิลล่า ถ้าพวกเขาไม่มีประตูจอมเหนียว เซฟเวอร์เวอร์อย่างมาติเนสก็กองหน้าลิเวอร์พูลลูปากบอกหวานเจี๊ยบแน่นอน ในขณะที่เราเองก็ต้องระวังดิยาบี้ซึ่งทั้งเร็วและคม ปกติก็แพ้ทางปีกแบบนี้อยู่แล้ว จะปล่อยให้เล่นง่ายๆไม่ได้ รูปเกมคิดว่าน่าจะออกมาสนุก วิลล่าในยุคอูไนไม่มีกลัวพร้อมเปิดหน้าแรกอยู่แล้ว จุดตัดสินวัดกันที่สำรองที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสของใครจะก่อความผิดพลาดมากกว่ากัน สุดท้ายเชื่อว่าความมั่นใจที่ได้จากเกมล่าสุด สำรองอย่างนูนเยสที่อยากพิสูจน์ตัวเองบวกกับเสียงเชียร์ในแอนฟิลด์จะทำให้ลิเวอร์พูลปิดเบรกเก็บชัยได้3-1 และนี่คือ KOPNEWS ปรีวิว ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ